เอาละครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับช่องของ Krit Bad Blood นะครับ เพื่อนๆเนี่ยเล่น ROV มาก็นานกันแล้วนะ แล้วเคยโดนไหมครับ เวลาที่เราเล่นฮีโร่แบบว่าตัวแบบแปลกๆเนี่ย แล้วโดนด่าว่าฮีโร่ขยะเอามาเล่นทำไมนะครับ <laughs> วันนี้เนี่ยผมมารวบรวมนะครับ10ฮีโร่นะครับที่ผมเนี่ยเคยเล่นนะครับทั้งในเซิร์ฟนอกแล้วก็เซิร์ฟไทยนะครับ แล้วก็โดนด่าว่าเป็นฮีโร่ขยะนะครับ แต่ผมจะเน้นเป็นเซิร์ฟไทยเป็นหลักนะครับ อ่ะมาครับผม ตัวแรกนะครับที่ผมเนี่ยเคยเล่นแล้วก็เอาไปลง rank นะครับนั่นก็คือโอเมก้าครับผม โอเมก้าเนี่ย ผมเล่นแค่แบบยังไม่ได้เล่นอ่ะแค่ pick ตัว ก็โดนด่านะครับว่าแบบเฮ้ยเลือกมาทำไมว่าแบบฮีโร่ขยะนะครับ คือโอเมก้านี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้สามารถแบบว่าโยกเลนได้นะครับ แต่เป็นตัวที่ damage ไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็แทงก็แทงไม่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราเล่นปุ๊บเนี่ยเราก็เลยโดนด่าว่าแบบ เฮ้ยเอามาทำไมแบบฮีโร่ขยะเนี่ยเอามาทำไมนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยเล่นโอเมก้าแล้วโดนด่าขยะเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะครับผมอ่ะเรามาดูตัวที่2ครับผม ตัวที่2นี่ ผมเคยเอาไปลง rank เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือแอสเซนกาครับผมแอสเซนกาก็เป็น mage นะครับที่ตัวหนึ่งที่ เรียกได้เลยว่าแบบ จุดต่ำสุดของ mage เลยนะครับ แบบว่า เป็นตัวที่ไม่เคยเห็นใน rank เลยนะครับ แล้วผมก็ เมื่อหลายเดือนที่แล้วเนี่ยผมเอาไปเล่นตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้แหละ แค่ pick อ่ะ ก็โดนด่าแล้วครับว่าแบบว่าโอเค มึงเลือกฮีโร่ขยะมานี่กูโยนเกมแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่ามีเขาเรียกว่านิ่มมากๆนะครับ แล้วก็เดินช้านะครับ skill อะไรก็แบบว่า skill ดีนะ แต่แบบว่าเอาตัวเองไม่ค่อยรอดนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเคยเล่นแล้วก็โดนด่าว่าฮีโร่ขยะนะครับ เอามาเล่นทำไม แถวที่3นี่ไม่มีอะไรนะครับ อีกนิดก็ดีนะครับ จินนาก็ดี แถวที่4นะครับ ผมเคยเล่นในเกมธรรมดาครับผม นั่นก็คือวูคองครับ วูคองเนี่ย โดนแบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับ ระหว่าง ฝ่ายสาวกวูคองนะครับ กับ ฝ่ายที่มองว่าเป็นฮีโร่ขยะนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย ผมเคยนะแบบว่าเคยเห็นนะครับว่าทีมผมเนี่ยมีคนหนึ่ง pick วูคอง jungle มานะครับ แล้วก็โดนด่าทันทีเลยว่าแบบว่า เฮ้ยมันหมดยุคแล้วลิงอ่ะมึงอ่ะแบบลิงมันเป็นฮีโร่ขยะไปแล้วนะครับ ซึ่ง <laughs> ผมว่ามันก็ ยังไม่ใช่สักทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่ดวงด้วยนะครับในเกมเนี่ยแบบถ้าสมมุติว่าดวงตานั้นนี่คุณ crit ทุกรอบเลยนี่มันก็โชคดีนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไป ไม่ crit เลยอย่างเงี้ย มันก็โดนด่าว่าเป็นฮีโร่ขยะได้นะครับ ซึ่งมันก็แบ่งเป็นสองฝ่ายอยู่นะว่าแบบว่าฝ่ายหนึ่งคิดว่าวูคองนี่เป็นตัวที่ดีนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าแบบวูคองนี่เป็นตัวที่แบบว่าบัดซบมากอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับผมตัวที่3แถวนี้นี่ตัวที่4ผมยังไม่เคยเห็นอะไรนะครับนาตาย่าก็พลิกมาได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อ่ะตัวที่4นะฮะที่ผม เคยเล่นนะครับ แล้วก็โดนด่านะครับนั่นก็คือโตโร่เว้ย คือในเซิร์ฟไทยเนี่ย เราพูดกันตรงๆก็คือเซิร์ฟไทยเนี่ย เวลาเราเล่นกันเนี่ยเราจะมอง score kill กันเป็นหลักนะครับ score assist อะไรเนี่ยไม่ค่อยมองกันนะ แบบว่า score kill death แบบว่ากูเข้าไปแทงให้มึงตายอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ค่อยมองกันนะครับ เพราะว่า ก็ไม่รู้ทำไมแต่คือเขาจะมอง score kill กันเป็นหลักนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยโตโร่เนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage อะไรไม่ได้เลยนะครับ คือตีเบามากแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ kill นะครับ แล้วก็จะตายกันซะส่วนใหญ่นะครับโตโร่ทีนี้เนี่ยพอตายบ่อยๆปุ๊บมันก็เลยโดนด่าว่าเป็นฮีโร่ขยะนะครับ ที่ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแบบว่าถึงโดนด่านะครับ แต่คือมันเป็นตัวที่รับ damage ได้สุดๆเลยนะ ดีมากๆนะครับ อ่ะแถวนี้ยังไม่หมด แถวนี้มีหลายขยะนะครับ ตัวต่อไปก็คือกิลเดอร์เว้ย กิลเดอร์เนี่ยผมเล่นอยู่เลยนะ เซิร์ฟไทยอยู่ประมาณ 200 กว่าตานะครับ เคยโดนด่าว่าเป็นฮีโร่ขยะเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ดัน creep อะไรช้านะครับ แล้วก็เคยโดนด่าว่าเป็นฮีโร่ ล้านปีครับผม <laughs> คือมันเป็นฮีโร่ที่อยู่ตั้งแต่ซีซั่น1นะครับ แล้วก็โดนด่าว่าแบบเป็นฮีโร่ล้านปีนะครับ ก็นะ ถ้าสมมติว่าใครเคยเล่นกิลเดอร์แล้วโดนด่าว่าเป็นฮีโร่ขยะเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ส่วนผมเนี่ยเคยโดนมาแล้วนะครับผม ตัวต่อไปครับ วีร่าครับผม ตัวนี้เนี่ย แค่คุณยังไม่กดล็อกฮีโร่เนี่ย แค่แบบว่ากดเลือกฮีร่าก็ไม่ใช่ กดเลือกวีร่าไปก่อนนะครับ คุณก็โดนด่าแล้วครับว่าเป็นฮีโร่ขยะนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่ก็ บอกได้เลยว่า มันแล้วแต่ทีมอ่ะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเพราะว่ามันเอาไว้จับได้แล้ว combo โคตรแรงนะครับ แต่คือ ไม่รู้ทำไมเวลา pick มาก็ชอบโดนด่าตลอดนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ เราเนี่ยโดน ด่าตลอดนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวที่6นะครับวีร่า ตัวที่7นี่ ยกให้ใครไม่ได้เลยครับยอน โอ้โห ยอนนี่บอกเลยครับผมเล่นมาเป็นพันตานะครับในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ และบอกเลยว่าโดนด่าว่าฮีโร่ขยะเนี่ย ไม่ต่ำกว่า100ครับผม จริงๆ อันนี้คือแค่คุณ pick มาเนี่ย คุณก็โดนด่าแล้วนะครับ หรือไม่ก็แบบว่าแค่คุณ pick มาเนี่ย คุณอาจจะแบบว่ามีเพื่อนร่วมทีมเนี่ยโยนเกมนะครับนั่นก็คือเลือกฮีโร่ตัวกากๆมาเลยนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็ บอกไม่ได้เลย น่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะมั้งยอนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อันดับหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นอันดับ2นะครับยอนเนี่ยแบบว่าเป็นฮีโร่ขยะนะครับ แต่ก็มันก็เป็นมีสาวกยอนอยู่นะ ผมก็เป็นสาวกยอนนะครับ แต่คือมันก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่แบบว่าคิดว่ายอนเนี่ยเป็นตัวที่แบบ โคตรเลวอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวที่7นะครับยอน ตัวที่8ครับผม ยกให้ใครไม่ได้เลยครับ นอกจากแวนครับผม แวนนี่เป็นฮีโร่นะครับที่ โดนด่าว่าแบบฮีโร่ขยะเหมือนกันนะครับ แต่มันก็เป็น มีความคิดสองฝ่ายเหมือนกันก็คือแวนนี่เป็นตัวที่ดีทำ damage ได้โคตรแรงนะครับ stun ได้ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าแบบแวนเนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบขยะสุดๆแล้วนะครับ คือมึงหนีไม่ได้ แต่มันก็แบบ มันก็แล้วแต่เกมนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยเวลาผมเคยเล่นแวนแล้วก็โดนด่าว่าฮีโร่ขยะเหมือนกันนะครับ คือกูโดนด่าเลยว่าแบบเลือกฮีโร่ขยะมาทำไมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่แบบว่าเลือกแวนแล้วโดนด่าฮีโร่ขยะเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม อ่ะแถวคิวก่อนนี่ไม่มีตัวฮีโร่ขยะนะครับ ตัวดีทั้งนั้นเลย ส่วนแถวแบทแมนนะพวกนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ แถวลัมเบอร์ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ แถวเลนดิต ก็ เทวันานนี่ ไม่น่าว่าจะเรียกว่าเป็นฮีโร่ขยะนะครับ อาจจะเป็นว่าฮีโร่ตกยุคไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ก็เคยเล่นลง rank อยู่บางทีนะครับ แล้วก็โดนด่ามาเหมือนกันนะครับว่าแบบว่า เอาเทลมาก็แบบ ไม่ดีอะไรประมาณนี้ครับ โดนเป็นฮีโร่แบบว่าตกยุคอะไรประมาณนี้แบบฮีโร่ห่วยๆนะครับ <laughs> ก็อันนี้เนี่ยเป็น10ตัวนะครับ เอ้ย10หรือ9ตัววะ มีตัวอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ทุกตัวแล้วนะครับ ที่ผมคิดว่าผม เล่นมาแล้วก็เคยโดนด่านะครับ ว่าแบบเป็นฮีโร่ขยะนะครับ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยเคยเล่นตัวอะไรมาแล้วแบบโดนด่าเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบเพื่อนๆเนี่ยเคยโดนด่าว่าแบบเป็นฮีโร่ขยะเนี่ยตัวอะไรกันบ้างนะครับ ยังไงเนี่ยก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย